สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ กลับมาพบกับห้องเรียนครูข้าวหรรษา วันนี้ค่ะครูข้าวจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทย เรื่องคำขวัญค่ะ เอ ไม่รู้ว่านักเรียนจะเคยได้ยินคำว่าคำขวัญไหมคะ อ่ะคุณครูใบ้ให้นิดนึง วันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม เด็กๆชอบกิจกรรมนี้มากเลย กิจกรรมอะไรคะ กิจกรรมวันเด็กค่ะ และในวันเด็กของทุกๆปี ก็มักจะมีคำขวัญวันเด็กค่ะ ที่จะสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็คิดคำขึ้นโดยนายกรัฐมนตรีนะคะ ของประเทศไทยในสมัยนั้นๆนะคะ อย่างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คำขวัญวันเด็กก็คือ เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม หรือคำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็คือเด็กไทยยุคใหม่ รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่พลเมืองไทย นี่ก็คือคำขวัญค่ะ หนูจะสังเกตว่าคำขวัญนะคะ จะมีคำที่มีความคล้องจองกันนะคะ แล้วก็เป็นคำที่มุ่งบอกวัตถุประสงค์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างถ้าเป็นคำขวัญวันเด็กนะคะ แน่นอนว่า สอง ปีเนี่ย เนื้อความมันแตกต่างกัน แต่จุดมุ่งหมายนะคะของคำขวัญวันเด็ก หนูก็จะเห็นว่าให้เด็กมีการพัฒนารู้รักรู้หน้าที่สร้างชาติรักชาตินั่นเองค่ะ นอกจากคำขวัญวันเด็กแล้วนะคะ ก็ยังมีคำขวัญจังหวัดอีกค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะ อาจจะเคยได้เรียนรู้รู้จักนะคะ จากการเดินทางไปท่องเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าแต่ละจังหวัดค่ะ เขาก็จะสร้างคำขวัญที่เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของจังหวัดตนเองออกมา ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองช่วยกันเดาแล้วกันค่ะว่าคำขวัญที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนั้น เป็นคำขวัญจังหวัดอะไรค่ะ ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน เราลองสังเกตเอกลักษณ์นะคะ สนามจันทร์ พุทธมณฑล พระปฐมเจดีย์ แสดงว่านี่คือคำขวัญจังหวัด จังหวัดนครปฐมค่ะ มาดูจังหวัดที่สองกันบ้างนะคะ ทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่งควาย จุดเด่นของเขาคือหนึ่งเลยค่ะ มีทะเลนะคะ มีข้าวหลาม แล้วก็มีประเพณีวิ่งควายค่ะ ใครพอรู้บ้างเป็นจังหวัดที่ไม่ไกลไม่ไกลจากนครปฐมมีทะเลค่ะ คำตอบก็คือ จังหวัดชลบุรีค่ะ ต่อมาจังหวัดสุดท้ายนะคะ อ่ะ ให้ดูภาพกันก่อนเลย เอ๊ะ เหมือนจะคล้ายๆกับเจดีย์นะคะ อ่า ลองดูซิ ลองดูซิ เหมือน เหมือนเป็นพระธาตุหรือเปล่าหรืออะไรนะคะ ถ้าเผื่อใครเคยไปลองเดาซิว่าจังหวัดอะไร ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ อ่ะ เรารู้ว่ามีดอยสุเทพค่ะ แล้วก็คำว่านครพิงค์ ลองเดาสิคะว่าจังหวัดอะไร รู้ว่ามีอากาศหนาวค่ะ ถ้ายิ่งตอนที่เป็นช่วงปลายปีและได้ไปเที่ยวจังหวัดนี้เนี่ย โอ้โห คงสบายกายสบายใจอากาศเย็นๆฟินๆเลยค่ะ คำตอบก็คือ เชียงใหม่ค่ะ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ ในส่วนของคำขวัญนะคะ ที่เราอาจจะเคยผ่านตาผ่านหูนะคะ มาบ้าง ทีนี้เรามาดูความหมายของคำขวัญกันบ้างค่ะว่าคำขวัญเนี่ยเขามีความหมายว่าอะไร คำขวัญนะคะก็คือข้อความที่แต่งขึ้นค่ะ เพื่อให้ข้อคิดและค่านิยมที่ดีงาม เตือนใจให้ระลึกหรือปฏิบัติเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มักมีถ้อยคำสั้น กระชับ ส่วนใหญ่มีคำสัมผัสคล้องจองกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูหลักการแต่งคำขวัญกันบ้างค่ะ เพราะว่าถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะ เราจะต้องสามารถแต่งคำขวัญสั้นๆได้ค่ะ มาดูหลักการข้อแรกเลยนะคะ หนึ่งเลยค่ะ ใช้ถ้อยคำสั้นกระทัดรัด มีความหมายลึกซึ้ง ใช้คำตั้งแต่สองคำขึ้นไปแต่ไม่ควรเกินนะคะ ไม่ควรเกิน สิบหก คำ อาจจะแบ่ง หนึ่ง วรรค สอง วรรค สาม วรรค หรือ สี่ วรรคก็ได้ค่ะ เช่น ห้องสมุด ดุจขุมคลัง แห่งปัญญา ตรงนี้นะคะก็ไม่เกิน สิบหก คำค่ะ แล้วก็แบ่งออกมาเป็น สาม วรรคนะคะ หรืออากาศเป็นพิษ ชีวิตจะสั้น หันมาปลูกต้นไม้กันเถอะ อันนี้ก็ไม่เกิน สิบหก คำเช่นเดียวกันค่ะ และก็มี สาม วรรคนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมานับคำในเรื่องอากาศเป็นพิษดีกว่าว่าจะมีทั้งหมดกี่คำ ก็เริ่มจาก อากาศเป็นพิษ ชีวิตจะสั้น หันมาปลูกต้นไม้กันเถอะ นักเรียนนับได้กี่คำคะ สิบห้า คำค่ะ ต่อมาค่ะ หลักการข้อที่สอง เขียนให้ตรงจุดมุ่งหมาย แสดงความคิดเห็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเด่นชัด มีใจความสำคัญเพียงอย่างเดียวเพื่อให้จำง่ายค่ะ เช่น ขับรถถูกกฎช่วยลดอุบัติเหตุ เราก็จะเห็นว่าจากคำขวัญนนี้ค่ะ เขาอยากให้เราขับรถถูกกฎจราจรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ นี่ก็คือใจความสำคัญเนี่ยเพียงอย่างเดียว มาดูอีกอันนึงค่ะ ขยะในมือท่านลงถังเถอะครับ ก็คงแปลว่าอะไรคะ ขยะให้ทิ้งลงในถังขยะนี่ก็คือการที่เป็นคำขวัญที่แต่งขึ้นมาเพื่อให้มีใจความสำคัญเพียงอย่างเดียว เพื่อให้มีจุดมุ่งหมายเพียงอย่างเดียวนะคะ ต่อมาหลักการในข้อที่สามค่ะ เล่นคำทั้งเสียง สัมผัส และการซ้ำคำค่ะ เช่น เด็กดีเป็นสีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ หนูจะเห็นว่าจากคำขวัญนี้ค่ะ มันจะมีคำคล้องจองอยู่ แล้วก็มีคำซ้ำอยู่ คำคล้องจองได้แก่คำว่าอะไรกับคำว่าอะไรคะ เราเรียนเรื่องคำคล้องจองแล้วนะ ก็คือคำว่า ชาติกับฉลาดนั่นเองค่ะ ที่มีการคล้องจองสัมผัสกันนะคะ และส่วนคำที่ซ้ำค่ะ ซ้ำคำกันก็คือคำว่า ชาติค่ะ ถูกต้องเลย ดูตัวอย่างที่สองนะคะ คงคุณค่าความเป็นไทย ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ เราก็จะเห็นการสัมผัสนะคะ ก็มีคำว่าไทยกับไทยนะคะ แล้วก็มีคำว่าไทยกับให้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นหลักการนะคะ ในการที่เราใช้เสียงสัมผัส แล้วก็การซ้ำคำกันค่ะ จริงๆแล้วหลักในการเขียนคำขวัญนะคะ ก็ยังมีอีกมากมาย แต่ในระดับปสามเราเอาสามข้อพอ เราเอาหลักง่ายๆก่อนนะคะ เราอาจจะยังไม่ต้องไปเรียนรู้ลึกซึ้งมาก เราพอให้แต่งได้เล็กน้อย แล้วก็พอเข้าใจนะคะ ในความหมายของการที่เราจะแต่งคำขวัญกันก่อนก็พอแล้วนะคะลำดับต่อมานะคะ เราจะลองมาฝึกสมองประลองความคิดกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ลองช่วยตอบคำถามนะคะ ที่ครูข้าวนะคะ ก็ได้สร้างคำถามขึ้นมาให้นักเรียนลองฝึกสมองดูค่ะ คำถามแรกนะคะ หาคำคล้องจองนะคะ ในคำขวัญนนี้ เยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติด อืม นักเรียนหามาสิคะว่าคำคล้องจองคือคำว่าอะไรบ้าง คือคำว่า ไทยกับไกลค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน ต่อมาคำถามที่สอง หาคำที่มีการเล่นคำซ้ำค่ะ ลดขยะลดโลกร้อน คำไหนคะ ก็คือคำว่า ลดกับลดค่ะ เก่งมากๆ อันนี้แต่อันนี้มันง่ายเนอะ เพราะเราเห็นชัดเจนเลยว่าคำว่าลดมีตั้งสองครั้งนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นเทคนิคของการแต่งคำขวัญนนะคะ และกิจกรรมต่อไป คำขวัญนนี้ค่ะ มีจุดมุ่งหมายในการสอนเราอย่างไรนะคะ ก็คือจุดมุ่งหมายเนี่ยเขาต้องการบอกเราในเรื่องอะไรนั่นเอง ทรัพยากรน้ำมีวันหมดใช้ทุกหยดให้คุ้มค่า เอ เขามีจุดมุ่งหมายว่าอย่างไรคะ จุดมุ่งหมายก็คือให้เรารู้จักประหยัดน้ำนั่นเองค่ะ ถ้าพูดแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ หรือถ้าบางคนอาจจะอ่านตามตัวก็ได้ว่าทรัพยากรน้ำเนี่ยมันใช้แล้วมันอาจจะมีวันที่หมดไป เราต้องใช้ทุกหยดหรือใช้น้ำอย่างคุ้มค่านั่นเอง ก็เป็นความความหมายหรือจุดมุ่งหมายเช่นเดียวกันค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายค่ะ กิจกรรมสุดท้าย คุณครูนะคะจะให้นักเรียนเติมคำขวัญต่อไปนี้ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยคุณครูก็อยากจะเห็นคำขวัญของนักเรียนคนอื่นๆบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูอยากจะให้นักเรียนนะคะ เติมคำขวัญต่อไปนี้ โดยเติมลงไปในช่องความคิดเห็นด้านล่างของคลิปนี้ค่ะ และอย่าลืมบอกชื่อชั้นเลขที่นะคะ คุณครูก็อยากรู้ว่านักเรียนเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์อย่างไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะว่ามีการเติมคำขวัญต่อคำอะไรบ้าง อันแรกค่ะ ประหยัดไฟวันละนิด จุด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  เอ เราจะเติมอย่างไรดีคะ ให้กลายเป็นคำขวัญที่มีความคล้องจองเล่นคำสัมผัส แล้วก็กระชับกระทัดรัด หรือถ้านักเรียนคิดว่าอันนี้ยังไม่น่าสนใจนะคะ ลองมาดูอันที่สองค่ะ ป่าไม้มีคุณค่า จุดจุดจุด ให้นักเรียนลองเติมดูนะคะ และอีกอันนึงค่ะ อันสุดท้าย เดินวิ่งจงระวัง จุดจุดจุดนะคะ เราอันดับแรกเนี่ย เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราเนี่ยจะมีจุดมุ่งหมายนะคะ ในการที่จะบอกคำขวัญเกี่ยวกับอะไรนะคะ บอกคำขวัญเกี่ยวกับอะไร และเราก็แต่งเนื้อความให้มีความสอดคล้อง แล้วก็ใช้คำสัมผัสนะคะ หรือคำคล้องจองที่มีความคล้องจองกัน แต่ที่แน่ๆนักเรียนก็จะต้องระมัดระวังนะคะ ว่าจะต้องไม่เกินทั้งหมด สิบหก คำนะคะ จะมี หนึ่งพยาหนึ่งวรรคสองวรรคสามวรรคสี่วรรคก็ได้นะคะ และก็ถ้าหากนักเรียนจะร่วมกิจกรรมนะคะ แสดงความคิดเห็นลงในใต้คลิปนะคะ ก็ให้นักเรียนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ และก็ลองดูนะคะว่า อย่าไปซ้ำกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเราก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ อาจจะมีคล้องบ้างไม่คล้องบ้าง แต่เราก็ทดลองในการทำเพื่อเป็นการฝึกสร้างสรรค์นะคะ ในการแต่งคำขวัญนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของคำขวัญเพิ่มขึ้น ระหว่างนี้นะคะ นักเรียนก็ไปทดลองแต่งคำขวัญดู และ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปให้ครูข้าวเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ